หลังจากที่เราได้เสื้อแผ่นหน้าแผ่นหลังนะคะนี่เรามาดูสาบกันนะคะว่าสาบเสื้อเนี่ยนะคะ เราจะหาได้อย่างไรนะคะสาบเสื้อของแผ่นหลังนะคะจากจุดนะคะคอหลังนะคะจากจุดกลางคอหลังนะคะให้วัดต่ำลงมาประมาณ3 นิ้วครึ่งนะคะ เราก็จะได้สาบหลังโดยที่เราไม่ต้องแยกออกไปสร้างต่างหากเหมือนเสื้อเชิ้ตที่นะคะที่เขาสร้างกันในท้องตลาดอันนี้เรามีวิธีการสร้างที่ง่ายกว่านะคะ สาบตัวนี้นะคะจะแยกออกจากกันทีหลังนะคะ การวาดสาบออกไปนั้นนะคะเส้นที่วาดสาบที่ลงมา3 นิ้วครึ่งนะคะให้แบ่งครึ่งนะคะให้แบ่งครึ่งเสร็จตรงปลายเส้นนะคะตรงวงแขนให้วัดต่ำลงมาประมาณครึ่งนิ้วนะคะหลังจากวัดต่ำลงมาได้ครึ่งนิ้วแล้วก็ให้เราวาดเส้นโค้งจากกลางเส้นกลางนะคะวาดโค้งตัดลงไปให้เหลือหน้าที่ตรงนั้นนะคะเหลือหน้าที่ตรงด้านข้างนะคะที่อยู่ช่วงวงแขนนะคะจะเหลือเป็นหน้าที่ที่เราเป็นที่ว่างเปล่าที่เราจะตัดทิ้งออกไปนะคะเพื่อเก็บไม่ให้เสื้อตรงสาบหลังตรงนี้นะคะด้านหลังเนี่ยมันมีความ ส่วนเกินนะคะที่จะมันพองอยู่เนี่ยเราเก็บให้มันหายไปนะแพทเทิร์นก็จะดูดีขึ้นนะเย็บขึ้นมาจะดูดีขึ้นนะคะอันนี้เป็นลักษณะของสาบนะคะต่อไปเรามาดูนะคะ แขนนั้นจะมาได้อย่างไรนะคะแขนนั้นต้องมาจากตัวเสื้อเราต้องทำตัวเสื้อทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังสาบนั้นต้องเสร็จก่อนนะคะถึงจะได้แขนเสื้อได้เพราะว่าการเช็คหารอบวงแขนนั้นเราต้องเช็ควงแขนของแผ่นหน้าวงแขนของแผ่นหลังแล้วก็ รอบสาบนะคะสาบที่ริมด้านริมปลายสาบนะคะด้านปลายสาบนะคะ เช็คทั้งหมดมารวมกันเมื่อได้เท่าไหร่นั้นนะคะเราถึงจะมาเอามาครึ่งเดียวนะคะเอามาเพียง ครึ่งเดียวนะคะเพื่อที่จะมาสร้างตำแหน่งที่เราจะมาสร้างในตัวแขนนี้นะคะ หลังจากที่เราเช็คในตัวเสื้อวงแขนในตัวเสื้อมาแล้วนะคะเราก็ มาทำการลากเส้น1-3เนี่ยเท่ากับความยาวของแขนเมื่อกี้สเปคเรามีประมาณ9 นิ้วจุด 5ใช่ไหมคะ9 นิ้วจุด 5นี่คือความยาวของแขนนะคะเมื่อเราได้ความยาวของแขนแล้วเนี่ยนะคะ ให้วัด1-2 1-2เท่ากับ4 นิ้วครึ่ง4 นิ้วครึ่งเนี่ยหมายความว่าขณะที่เป็นตัวเสื้อเนี่ยเสื้อจะไม่กางออกถ้าเราใส่แค่4 นิ้วหรือ3 นิ้วกว่าๆแขนเสื้อจะกางจะไม่สวยให้เราใส่ประมาณ4 นิ้วครึ่งนะคะแขนจะบีบเข้ามานะฮะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราลากเส้นตรงฉากขึ้นไปนะคะลากขึ้นไปเฉยๆนะลากตั้งขึ้นไปนะพอลากตั้งขึ้นไปเสร็จนะคะให้เราวัดจาก1 ถึง 4คือเส้นลากเฉียงแล้วตัดเห็นไหมคะเส้นที่4 1 ถึง 4ลากเฉียงแล้วตัดลากเฉียงแล้วตัดตรงนั้นคือเท่ากับความยาวของวงแขนที่เราเช็คได้เมื่อกี้นะคะก็คือครึ่งหนึ่งของวงแขนที่เราเช็คได้ก็มีอะไรคะมีแผ่นหน้าแผ่นหลังแล้วก็สาบที่เรารวมกันแล้วก็เอามาเพียงครึ่งเดียวที่เราจะเอามาสร้างวงแขนนะคะเพราะฉะนั้นความยาว1 ถึง 4ก็ตัดครึ่งหนึ่งของวงแขนนะคะ เมื่อเราได้เส้นฉากหรือเส้นเฉียงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพอเราวาดเส้นเฉียงเสร็จให้เราแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งระหว่าง1 ถึง 4นะคะพอแบ่งครึ่ง1 ถึง 4เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราแบ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะระหว่างกึ่งกลางนะเมื่อแบ่งครึ่งกึ่งกลางแล้วแบ่งอีกครั้งมาหาจุดที่1นะคะก็จะได้ อีกส่วนหนึ่งแบ่งเป็น4ส่วนพูดง่ายๆก็คือแบ่ง3ครั้ง1ครั้งก็แบ่งครึ่งต่อครึ่งครั้งที่2ก็แบ่งครึ่งของครึ่งนะแบ่งอีกครั้งหนึ่งครึ่งของครึ่งนั้นนะแบ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะได้เป็น4ส่วนนะแบ่ง3ครั้งได้4ส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะอันนั้นให้เราวาดผ่านความโค้งเลยนะคะ ส่วนแรกสุดส่วนที่อยู่ใกล้กับเลข1ที่สุดให้ยื่นออกประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ส่วนแรกที่ใกล้กับเลข1ที่สุดให้ยื่นออกประมาณครึ่งนิ้วนะคะหลังจากนั้นเราก็วาด เส้นโค้งมาหา จากเส้น4จากจุด4วาดเส้นโค้งมาหา ตัวเลขที่1นะเลข1นะคะวาดโค้งให้สวยงามอันนั้นคือลักษณะเขาเรียกเป็นวงแขนช่วงโค้งของหัวแขนเสื้อนะคะเรียกหัวแขนเสื้อนะคะส่วน3ถึง5นะคะ3ถึง5เนี่ยจะเล็กกว่า2ถึง4ประมาณ1นิ้วถึง1นิ้วครึ่ง คือแคบสอบเข้ามากว่าเป็นลักษณะของปลายแขนนะคะถ้าเราไม่มีสเปคปลายแขนว่าความกว้างของปลายแขนนั้นกว้างเท่าไหร่นะคะก็ให้เรา วัดสอบเข้ามาเลยนะคะให้เล็กกว่าเส้น2ถึง4เนี่ยประมาณ1นิ้วครึ่งเพราะงั้นปลายแขน ของเราก็คือเส้นอะไรคะก็คือเส้นที่5กับเส้นที่3เส้นนั้นคือเส้นปลายแขนนะคะคือความกว้างของปลายแขน เมื่อได้ความกว้างของปลายแขนเสร็จแล้วนะคะให้เราวัดขึ้นไป หาเส้นที่6เส้นที่6ที่เราวัดโค้งขึ้นไปนั้นก็เรียกว่าโค้งให้มีความรู้สึกกลมกลืนเส้นรู้สึกกลมกลืนดีขึ้นมันจะไม่ฉากหรือว่าลงมามันจะดูแล้วแข็งถ้าเราวาดฉากขึ้นไปจะทำให้ดูดีแล้วก็เสื้อก็ดูน่าสวมใส่มากขึ้นนะคะ แขนเราก็จะเสร็จประมาณนี้นะคะ นี่คือลักษณะของการวาดแขนเสื้อนะคะต่อจากนี้ไปนะคะก็คือเป็นการสร้างปกเสื้อเรามาดูกันนะคะว่าปกเสื้อที่สวยงามนั้นนะเขามีวิธีการสร้างกันอย่างไรนะคะปกเสื้อนะคะเสื้อเชิ้ตจะดูสง่างามดูสวยงามได้นั้นนะคะ ก็อยู่ที่ปกนี้แหละค่ะจะดูเสื้อนั้นมีราคาแพงหรือว่าดูแล้ว น่าสวมใส่นะคะสำคัญที่สุดของเสื้อก็คือปกค่ะ ปกเชิ้ตนี่จะมีส่วนประกอบ2ส่วนด้วยกันนะคะ2ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือเขาเรียกว่าปกบนนะคะส่วนที่เป็นปีกนกเป็นปกบน ส่วนที่2ก็คือส่วนที่เป็นฐานปกฐานปกตัวนี้จะเย็บเข้ากับตัวเสื้อนะคะพอเย็บเข้ากับตัวเสื้อเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องอาศัยอะไรคะวงคอจากตัวเสื้อมาทำการสร้างแบบใช่ไหมคะวงคอจากตัวเสื้อในที่นี้เราก็ต้องหาครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นการสร้างปกตัวนี้ต้องเอามาครึ่งหนึ่งของคอเสื้อนะคะคอเสื้อเราก็ต้องเช็คดูว่ารอบคอเสื้อเรา รอบคอเสื้อแผ่นหลังที่เราสร้างไปเมื่อกี้ครึ่งหนึ่งได้เท่าไหร่ แผ่นหน้าได้เท่าไหร่แผ่นหลังได้เท่าไหร่วัดและเช็คแล้วก็ เอามาทำการสร้างแบบนะคะการสร้างแบบในที่นี้นะคะเสื้อเชิ้ตอาจจะไม่เหมือนเสื้ออื่นๆเพราะเสื้อเชิ้ตนั้นน่ะมีสาบหน้ายื่นออกไปด้วยใช่ไหมคะที่เราวัดไว้เมื่อกี้เศษ3/4 นิ้วอันนั้นเราต้องคิดเข้ามาด้วยถ้าเกิดว่า รอบคอเรา14 นิ้วครึ่งหนึ่งของรอบคอก็7 นิ้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องบวกสาบเข้าไปอีกเศษ3/4 นิ้วนะคะเพราะฉะนั้นคอที่เราสร้างฐานล่างก็จะใช้ความยาวเท่ากับ 7 นิ้ว 3 4นะคะเพราะงั้นจุด1นะคะดูนะคะ1ถึง2เท่ากับ ครึ่งหนึ่งของคอเสื้อ ครึ่งหนึ่งของรอบคอเสื้อ ส่วน2ถึง3เท่ากับเศษ3ส่วน4ที่เราวัดเอาไว้เมื่อกี้ที่ยื่นออกไปจำได้ไหมคะ ที่3ส่วน4ที่เป็นสาบยื่นนั่นแหละเขาเรียกว่า3ส่วน4ก็จะมาเป็นตำแหน่งที่3นะคะ คราวนี้ ความกว้างของฐานปกล่างเรามาดูปกล่างก่อนนะคะเรายังไม่ดูปกบนเราดูปกล่างก่อนปกล่างฐานกว้างกว้างเท่าไหร่เอ่ย1ถึง6นะคะจะมีความกว้างเท่ากับ1นิ้วครึ่ง นะคะ1นิ้วครึ่งนะคะ ปกมาตรฐานก็คือ1นิ้วครึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ให้แบ่งส่วนเป็น3ส่วน ฐานปกล่างนะคะแบ่งเป็น3ส่วนส่วนที่1ส่วนที่2จากส่วนที่2ที่เขียนว่าเป็นตำแหน่งที่5ให้วัดต่ำลงมาเท่ากับเศษ1ส่วน4ค่ะ เพื่อที่จะมาโค้งนะคะโค้งมนตรงโคนปกเนี้ยนะคะให้สวยงามโค้งรับโคนปกให้วัดต่ำลงไปเศษ1ส่วน4แล้วเราก็มาวาดนะคะจากจุด3นะคะที่ยืดออกมา3 4เมื่อกี้ขณะที่โค้งยกขึ้นไปให้โค้งยกประมาณ3 8และยื่นออกไปอีก3 8นะคะแล้วก็วาดวงคอ ส่วนเส้นตรงที่เราวาด เลข6มาหาเลข9นะคะที่เราวาดเส้นตรงมาน่ะให้วัดจากเลข9ให้วัดต่ำลงมาจุด8น่ะให้วัดต่ำลงมาประมาณ1 4นะคะ1 4ก็คือจะเป็นริมฐานปกของปกบนนะ จากนั้น6ถึง10เป็นลักษณะช่องว่างที่ให้มันเกิดตกโค้งอ่ะเหมือนว่าให้มันงุ้มกับคอเราสวยๆเนี่ยตกโค้งตรงนั้นจะใช้ประมาณครึ่งนิ้วนะคะเป็นให้เป็นเนื้อที่ที่สูญเสียไปหมายความว่าเราจะขีดทิ้งโค้งเนี่ยประมาณครึ่งนิ้วนะ ก็คือ6ถึง10เนี่ยนะคะใช้ครึ่งนิ้ว10ถึง13ใช้ประมาณ1นิ้ว3 4ทำไมต้องใช้1นิ้ว3 4เพราะว่าปกมันเกิดการสูญเสียขณะที่เราพับปกลงไปเนี่ย เกิดการสูญเสียขณะที่พับเนี่ยประมาณ18ถึง14นะคะก็ลงไปเจอกันกับนิ้วครึ่งพอดีก็จะพอดีกันกับข้างล่างนะคะ ปกบนก็เช่นกันนะคะให้แบ่งเป็น3ส่วนเส้น13ถึงเส้น 13ตีลากตรงออกไปเนี่ยนะคะให้แบ่งเป็น3ส่วนเหมือนกันนะแบ่งเป็น3ส่วนเหมือนกันนะคะเมื่อแบ่ง3ส่วนแล้วนะคะดูนะคะจากปลายปกเห็นจุดที่12ไหมคะจุดที่12นั้นนะคะให้ขึ้นไปประมาณไม่เกินครึ่งนิ้ว3 8ถึงครึ่งนิ้วไม่เกินนะคะ ถ้ามากกว่านั้นเราจะกลับปกได้ลำบากเพราะมันจะแหลมมากเกินไปนะคะ เส้นเฉียงจากจุด12ถึง11ให้วาดเส้นผ่านเส้น10เห็นไหมคะที่เป็นเส้นประออกมาริมปลายปกเห็นไหมคะต้องผ่านจุด10นะคะผ่านจุด10นั้นเลยผ่านเสร็จแล้วมันก็จะเกิดจุดตัดผ่านแล้วก็มาหาเส้น11โดยอัตโนมัตินะคะมันวิ่งตรงลงมาเองเลย หลังจากนั้นพอได้เส้นตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะแนวเฉียงของปลายปกเชิ้ตนะเป็นลักษณะแนวเฉียงของลายปกเชิ้ตนะคะ หลังจากนั้นเราก็วาดเส้น 13นะคะเราวาดโค้งลงก่อน ส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3ที่เราแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนที่1ตรงๆพอดีพอส่วนที่2วาดโค้งลงมาประมาณ18นะคะวาดโค้ง18แล้วตวัดปลายขึ้นให้ไปเจอกระจุดที่12พอไปเจอกระจุดที่12เราก็จะได้เส้นปลายปกพอดีนะคะ ลักษณะปกก็จะแหลมกำลังดีนะคะไม่แหลมจนเกินไปแล้วขณะที่เรากลับก็จะดูสวยกำลังดีนะคะ ส่วนฐานปกล่างเราก็มาโค้งมนตรงปลายปกสักนิดหนึ่งให้เกิดความสวยงามนะคะให้ดูและกลมกลืนสวยงามนะคะลักษณะของปกที่เราสร้างเราก็จะได้ทั้งปกบนและปกล่างนะคะปกตัวนี้ก็ นะคะจะสวยงามอย่างที่เราต้องการนะคะ ก็ต้องทดลองทำกันดูนะคะอย่าถ้าเกิดดูอย่างเดียวอาจจะดูไม่รู้นะคะถ้าได้ทดลองทำกันดูแล้วก็จะรู้นะคะว่าปกนั้นเป็นอย่างไรนะคะ